เมืองไทย นั้นมีของดี ข้าวปลาที่มี เลี้ยงชีวีกันได้ทุกคน ไม่เคยอดอยาก ลำบากอยากแสนเลือทน ก้าวไกลเกษตรช่วยคน หลุดพ้นด้วยการพัฒนา
สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้นะครับพวกเราทีมงานของ Dr. Gon Sukkasem นะครับกับผลิตภัณฑ์ RD2551 วันนี้นะครับพวกเรามาอยู่ที่สวนมะม่วงแก้วขมิ้นนะครับ ที่บ้านวังเบนนะครับอำเภอทองแสนขันจังหวัดอุตรดิตถ์นะครับ ครั้งนี้นะครับเป็นการติดตามผล การฉีดพ่น RD2551 นะฮะ ครั้งที่ 26 แล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูผลงานนะฮะของการใช้ RD2551 นะฮะ เดี๋ยวเราจะพาชมสวนนะครับ พี่อ่างครับ เดี๋ยว มาพาชมสวนกันครับ
ชมสวน
เป็นไงครับพี่อ่างผลงานที่เราฉีดพ่น RD 2551
เอาแล้ว
มันดกได้ขนาดนี้เลยใช่ไหมฮะ
นี่นะ โอ้สวัสดีครับคุณใหม่
ครับพี่อ่างเป็นไงบ้าง
ครับ ก็อย่างที่เห็นนะครับโอ้โห เรา ฟ้องด้วยภาพกันไปเลยนะครับว่านี่คือคุณภาพของผลิตภัณฑ์เพียงตัวเดียว RD 251นะครับในการดูแลสวน แก้วขมิ้นมะม่วงแก้วขมิ้นที่นี่นะครับวังเบที่นี่ วันเนี้ย มันมีอะไรน่าตื่นเต้นตรงที่ว่าทีมงานอดใจไม่ไหวนะครับอดใจไม่ไหวนะครับอดใจไม่ไหวเนี่ยถึงขนาดเรียกว่าขออนุญาตนะครับขออนุญาตชิมผลไม้ที่ตัวเองได้ดูแลกันนะครับ เดี๋ยวเราจะพาไปดูว่าเขาชิมกันยังไงตรงไหนนะครับแล้วเขา จะอธิบายอรรถรสยังไงในการชิมตรงนี้นะครับเดี๋ยวเราพากันไปดู ครับ เขาอยู่ตรงไหนกันนะครับเดี๋ยวเราจะพาไปดูนะครับ เขามา ขอแอบนะครับแอบ กินมะม่วงของท่านดร.กรอยู่นะครับ นะครับ
อ้าว
อ้าวเราพบแล้วครับพบแล้ว
เจอแล้วเจอแล้ว
ครับ
มามามากินมะม่วงด้วยกันนี่
พี่ตามมาดูครับนี่ก็คือเป็นในทีมงานของท่านดร.กรนะครับ โอ้เป็นไงบ้างครับนี่
มาเลย
โอ้ยแซ่บแซ่บแซ่บอายมากเร็ว
รสชาติ โอ้โห
เนี่ยอย่างสุกก็มีหวานเจี๊ยบเลยเนี่ย
อร่อยครับนี่นะครับ
เยอะมาก
กินกับข้าวเหนียวมูนได้เลย
อร่อยกรอบนี่
เยอะมากเลย
โอ้มีทั้งแบบสุกแล้วก็มีด้วยโอ้โห
ค่ะกินกับข้าวเหนียวมูนได้เลย
เป็นไงบ้างพี่ติ๊กว่
นี่คุณภาพ
หวาน
เยอะ
าวอีสานหน่อยครับเชิญชวนพี่น้อง
บอกว่าอะไรแล้วตอนนี้บอกมองเต็มปากเลย แซ่บแห้งไหม
คือ รสชาติเป็นยังไงบ้าง
กรอบ
เอาชิมได้เลยอ่ะ
กรอบหวาน
หวานกรอบอร่อย
หวานกรอบเลย
เดี๋ยวผมขอ อนุญาตชิม
อ่า ชิมได้เลย หวานกรอบอร่อย
ถ้าเรื่องความกรอบโอเคนะครับก็
หวาน
ถ้าใครชอบประมาณมะม่วงเปรี้ยวๆหน่อยๆจะถูกใจมากอันนี้นะครับ
หวานกรอบ หวานกรอบ
ก็เนี่ยครับผลงานนี้นะครับ ประสบความสำเร็จด้วยการดูแลของ ผู้ที่ดูแลสวนด้วยนะครับแต่หนึ่งในนั้นเครื่องมือที่สำคัญนะครับที่ทำให้เป็นสวนแก้วขมิ้นนี้ได้นะครับก็คือ RD2551 เป็นปัจจัยที่ทำให้ มะม่วงมีผลดกแล้วก็มีรสชาติที่ดีนะครับนี่มีการชิมกันแล้วนะครับนี่ก็ยอมรับว่า เรียกว่าขายเข้าตลาดได้สบายๆแล้วครับราคาไม่ต้องห่วงครับด้วย มวลของมะม่วงที่มีความนี่ครับมีความหนาแน่นมีความกรอบโอเคมากครับ เชิญชิมกันต่อนะครับเดี๋ยวผมจะ
ดกมาก ดกมากเลย
พาทัวร์ไปตรงนี้ต่อครับ รสชาติดีมาก
ครับพี่อ่างผลิตภัณฑ์ RD 251ของเราเนี่ยนะฮะมันเป็นผลิตภัณฑ์จากธรรมชาติด้วยนะครับ
ใช่ 100% ครับยืนยันได้นะครับของเรามีเว็บเพจมีที่มาที่ไปของการผลิตนะครับชัดเจน มีการยอมรับจากเรียกว่านานาประเทศแล้วที่ได้เอาไปใช้นะครับว่ามีผลผลิตดีปลอดภัยนะครับไม่มีผล เสียกับสิ่งมีชีวิตกับสิ่งแวดล้อมนะครับ
เป็นผลดีต่อสุขภาพเรา
เป็นผลดีสุขภาพแน่นอนครับตอนนี้เราจะให้มาดูผลงานนะครับที่ว่าทั่วสวนเนี่ย ก็จะมีแบบเป็นประมาณนี้นะครับ เนี่ยครับด้วยความที่ เขามีมวลน้ำหนักที่มากนะครับกิ่งก็จะย้อยลงมาถึงพื้นแล้วนะครับ ส่วนใหญ่จะเป็นอย่างนี้ทั้งนั้นเลยนะครับ ผลงานนี้ สำเร็จได้ไม่ได้ใช้สารตัวอื่นเข้ามาเกี่ยวข้องไม่ได้ใช้เคมีอะไรเลยไม่ได้มีสารกระตุ้นไม่ได้มีสารอะไรทั้งนั้นเพราะว่าเราทำงานที่นี่ตั้งแต่เขาเริ่มมีอายุได้เพียงแค่ ไม่กี่เดือนนะครับ จนณตอนนี้เขาให้ผลจนขนาดนี้แล้วนะครับ นี่ผลงานนี้นะครับ RD2551 นะครับ ก็ถ้าใคร ที่กำลังทำสวนนะครับไม่ว่าจะเป็นมะม่วงไม่ว่าจะเป็นผลไม้ชนิดไหนนะครับโดยเฉพาะทุเรียนที่เต็มเทรนที่ฮิตที่คนต้องการ ทั้งทานและทั้งผลิตเพราะว่ามีราคาและมีรสชาติที่คนไทยหรือคนต่างประเทศชอบ RD2551 นะครับตอบโจทย์นี้ได้สำหรับท่านที่ ต้องการสร้างสวนให้มีความสำเร็จ คือสามารถที่จะเป็นสวนที่มีคุณภาพและมียอดขายได้เป็นเกษตรที่ยั่งยืนได้
แล้วก็
RD2551
ครับ
ตอบโจทย์ได้นะครับ
แล้วก็ต้นทุนการใช้ฉีดพ่นเนี่ยก็ต่ำด้วยเนาะ
ใช่ครับก็เฉลี่ยต่อไร่นะครับก็อยู่ประมาณไม่เกิน10 บาท สามารถให้ประสิทธิภาพและประสิทธิผลอย่างชัดเจนถ้าใครติดตามดูการทำงานของทีมงานท่านดร.กรก็จะเห็นนะครับ ก่อนที่จะจบในการที่เราพาเยี่ยมชมที่สวนแก้วขมิ้นนี้ผมอยากจะให้พี่ใหม่ บอก เรียกว่า ไม่ว่าจะเป็นเว็บไม่ว่าจะเป็นเบอร์โทรหรืออะไรที่เขาสามารถที่จะติดต่อกับทางช่องทางของเราได้นะครับ
ครับสำหรับใครที่ชอบติดตามคลิป YouTube นะครับมันจะมีช่องของ Dr. Gon Sukkasem นะครับ
ครับ
หรือว่าเรา search ไปก็ได้ครับ Dr. Gon Sukkasem
ครับ
RD 2551ก็จะพบกับคลิปของเรานะครับมีลงให้เรื่อยๆนะครับ แล้วก็ถ้าสนใจนะฮะ อยากโทรมาสอบถามนะฮะก็ติดต่อได้ที่เบอร์โทร 0863280914 นะครับ โทรมาสอบถามได้นะครับ มีทีมงานก็คือหรืออาจจะคุยกับท่านดร.กรได้โดยตรงก็ได้ครับ
ครับก็สุดท้ายนะครับถ้าอยากจะติดตามข้อมูลดีๆนะครับกดติดตามครับกดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดถูกใจแล้วท่านจะได้ติดตามข้อมูลดีๆติดตามทำงานดีๆแล้วก็จะได้เป็นเศรษฐีของชาวเกษตรของไทยประเทศไทยและก็ทั่วโลกได้นะครับ
ครับ
ก็เราก็สามารถ พาท่านผู้ชมได้ชมได้นานกว่านี้แต่เพียงเวลาเราจำกัดนะเราก็ขอปิดการเยี่ยมชมเที่ยวชมสวนมะม่วงแก้วขมิ้นของท่านดร.สุขเกษมวันนี้เนาะ
ครับแล้วพบกับเราในครั้งต่อไปนะครับ
ครับพบกันใหม่ครับสวัสดีครับ
สาม
เนี่ยที่ท่านเห็นอยู่ตอนนี้นะครับสวนแก้วขมิ้นมะม่วงแก้วขมิ้นที่วังเบนของท่านดร.นะฮะ ใช้ RD2551 ในการดูแลอย่างเดียวเลยนะครับตรงนี้อย่างเดียวเลย
นะ
ครับ
แล้ว อย่างอื่นใช้ได้ไหมทำไมจะต้องเป็น RD 2551ด้วยนะ
อย่างอื่นบางคนก็อาจจะใช้ได้แต่อาจจะไม่ประสบความสำเร็จที่ยั่งยืนแต่ RD2551 เนี่ยเป็นสารที่ตั้งต้นจากธรรมชาติ 100% แล้วในเรื่องของความประหยัด ในความปลอดภัยมีคำตอบชัดเจนคือถ้าเราใช้สารอื่นดูแลเนี่ย ก็อาจจะได้ผลผลิตนะครับแต่ว่า เขาเรียกว่าคุณภาพโดยรวมไม่ว่าจะเป็นดินในอนาคตดินอาจจะไม่ดีแต่ RD2551 เนี่ยช่วยดูแลทั้งดินทั้งต้นไม้ทั้งระบบทั้งนิเวศทั้งหมดเลยและที่สำคัญการลงทุนของท่าน แค่ไร่ละไม่ถึง10 บาท สามารถทำให้เกิดผลผลิตแบบนี้ได้ ย้ำนะครับไร่ไม่ถึง10 บาทนะครับดูแลอย่างเกิดประสิทธิภาพและประสิทธิผลเลยนะไม่ใช่ว่าทำไปอย่างนั้นไม่ใช่ ลองคิดดูครับไร่ไม่ถึง10 บาทกันในการลงทุนนะครับเพราะ RD ตอบโจทย์แล้วนี่คือจะเรียกว่าสวนสาธิตก็ได้นะครับแต่ด้วยความที่มั่นใจของท่านด้วยก่อนท่านมั่นใจท่านผลิตเองท่านสร้างผลงานนี้ขึ้นมาเองนะครับแล้วทีมงานเราก็ลงมาทำงานแทนนะครับ วันนี้ก็เห็นผลแล้วนะครับ
สรุป แล้วราคาไม่แพง
ไม่แพงครับก็คือ
เออ
ไร่ละไม่ถึง10 บาท
เออเออ อยาก
ไร่ละนะครับนี่คือคุณภาพ นี่คือคุณภาพที่ชัดเจนที่เราทำกันมาแล้วนะครับ
นี่มันเป็นคำตอบสำหรับคนที่เคยถามผมไง ว่าโอ้อย่างอื่นใช้อย่างอื่นไม่ได้เหรอ
ครับ
ทำไมจะต้องเป็น RD 2551ด้วย
ครับ
อะไรประมาณเนี้ยเขาถามอ่ะ
เพราะว่า ครับเพราะว่ายุคนี้บางคนก็บ่นปุ๋ยแพงใช่ไหมครับปุ๋ยแพงยาฆ่าแมลงแพงยานู่นยานี่แพงไปหมดนี่คือ
ใช่ใช่ใช่
RD อย่างเดียวไม่ได้ใส่อย่างอื่นไม่มีสารจับใบไม่มียาฆ่าแมลงไม่มี
อืม
สารฮอร์โมนอะไรทั้งนั้นเลยนี่ครับเพราะฉะนั้นนี่คือต้นทุนต่ำ ได้ผลผลิตที่มากมายมันเป็นการตอบโจทย์การทำเกษตรที่ยั่งยืนได้แน่นอนอยู่แล้วครับ นี่คือคำถามที่ดีและก็คือคำตอบที่เราได้รับไปแล้วนะครับมันจะเป็นอย่างนี้
อ๋อ คงจะกระจ่างกันแล้ว
ครับผม
นะ
ครับ แล้วถ้าใครติดตามของท่าน Dr. Gon Sukkasem RD2551 ก็จะได้เห็นครับผลงานที่ต่อเนื่อง ไม่ใช่แค่มะม่วงนะครับ ทุเรียนมังคุด ต้มโอ หรือหลายหลักพันข้าวโพดข้าว เยอะแยะไปหมดนะครับ มีมากมายยางพาราอะไรแล้วแต่ทุกพืชสำเร็จได้หมดด้วย RD2551 นะครับ ก็ยังไงนะครับ ถ้าเกิดอยากเป็นเกษตรกรที่ยั่งยืนมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นนะครับ RD251 ตอบโจทย์ได้แน่นอนครับผม ครับ
อยู่เมืองกรุงต้องมาคืนถิ่น โบยบิน คืนถิ่นกลับมาบ้านเรา เพื่อชีวิต พลิกพื้นแผ่นดินของเรา ชีวิตแบบเก่า ไม่หวนคืนสิวิไล ปลูก อะไรอยู่หรือคนงาม Dr. Gon เขาถาม คนงามปลูกต้นอะไร ทุเรียนมังคุด ละมุดหรือว่าลำไย อยากให้เธอสบายมีกำไรอยู่ดีกินดี เมืองไทย นั้นมีของดี ข้าวปลาที่มี เลี้ยงชีวิตกันได้ทุกคน ไม่เคยอดอยากลำบากอยากแสนเหลือทน ก้าวไกลเกษตรช่วยคน หลุดพ้นด้วยการพัฒนา เกษตรกรใหม่ หัวใจ ต้องกล้าแกร่ง รวมใจรวมแรงเป็นสายแห่งเกิดงานวิจัย อาดีผุดใหม่ มอบไปทั่วแคว้นแดนไกล เพื่อเกษตรกรไทย ทุกคนอยู่ดีกินดี เมืองไทย นั้นมีของดี ข้าวปลาที่มี เลี้ยงชีวีกันได้ทุกคน ไม่เคยอดอยาก ลำบากอยากแสนเลือทน ก้าวไกลเกษตรช่วยคน หลุดพ้นด้วยการพัฒนา เกษตรกรใหม่ หัวใจ ต้องกล้าแกร่ง ร่วมใจรวมแรงเป็นสายแห่งเกิดงานวิจัย อาดีผุดใหม่ มอบไปทั่วแคว้นแดนไกล เพื่อเกษตรกรไทย ทุกคนอยู่ดีกินดี เกษตรกรใหม่ หัวใจ ต้องกล้าแกร่ง รวมใจรวมแรงเป็นสายแห่งเกิดงานวิจัย อาดีผุดใหม่ มอบไปทั่วแคว้นแดนไกล เพื่อเกษตรกรไทย ทุกคนอยู่ดีกินดี